สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเมธ EzyTech นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดหรือ CCTV นะครับ กล้องวงจรปิดเนี่ยมีอยู่ 2 ระบบก็คือ 1. ระบบ Analog กับระบบ IP นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเรื่องของระบบ Analog ก่อนนะครับ ระบบ Analog เนี่ยก็คือการเชื่อมต่อกล้อง CCTV โดยใช้สาย Coaxial หรือสายทีวีนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีมานานแล้ว แล้วก็เป็นที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย มาอยู่ประมาณ 5-10 ปีมาแล้วนะครับ โดยกล้อง Analog เนี่ยจะมี 3 ระบบนะครับ ก็มี AHD CVI TVI นะครับ AHD เนี่ยคือกล้องในระบบของ Android เราสามารถไปพัฒนาต่อได้นะครับ CVI เป็นกล้องลิขสิทธิ์นะครับ เป็นของแบรนด์ต้าหัว อันนี้เป็นแบรนด์จีนนะครับ จะมีสีค่อนข้างเพี้ยน สีแดงกับสีเขียวนะครับ เพราะว่าเขาใช้คอมพิวเตอร์ในการประมวลผลนะครับ แล้วก็ TVI เป็นแบรนด์ของไต้หวัน จะมีภาพที่คมชัดกว่า AHD แล้วก็ CVI แต่ทั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้ชัดมากกว่านะครับ ก็คือสามารถถามว่าอยู่ในเกณฑ์ใกล้ๆเคียงกันนะครับผม เวลาเลือกซื้อก็ให้ดูตรงนี้ว่ามีระบบไหนบ้าง ถ้าเป็นกล้องอนาล็อกนะครับ ต่อมาความชัดของภาพนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 1 ล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน 4 ล้าน 8 ล้าน ขึ้นไปนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าจะซื้อใช้งานเนี่ยให้แนะนำที่ 2 ล้านขึ้นไปนะครับ 2 ล้านพิกเซล จอแสดงผลนะครับ ในจอมอนิเตอร์นะครับ ถ้าเราจะซื้อมาใช้งานเนี่ยให้ดูว่าจอมอนิเตอร์นั้นรับภาพขนาด Full HD ได้เป็นอย่างต่ำ ตัวนี้เนี่ยจะแสดงผลภาพได้ที่ 1 ล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน 4 ล้านขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเราซื้อกล้อง 3 ล้านขึ้นไป แนะนำให้จอเป็นขนาด 4K นะครับ จะได้ภาพที่คมชัด ถ้าจอแสดงผลต่ำกว่า Full HD ภาพจะไม่แสดงผลออกมานะครับ ในขนาดที่กล้องความชัด 1 ล้านพิกเซลขึ้นไปนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจก่อน เพราะว่ามีหลายท่านที่ประสบปัญหาตรงนี้ว่าซื้อกล้อง 2 ล้านมาทำไมจอแสดงผลไม่ได้ ตรงนี้เราอาจจะต้องไปดูที่ตัวของมอนิเตอร์หรือจอภาพว่าเราสามารถรับภาพได้ขั้นต่ำเนี่ยเป็น Full HD ไหม หรือว่าสูงกว่า Full HD ไหม ถ้าต่ำกว่าเนี่ยเราจะรับภาพไม่ได้ อันนี้ต้องเข้าใจอาจจะไม่ได้เป็นที่ตัวกล้อง อาจจะเป็นที่มอนิเตอร์นะครับ ต่อมาเราต้องดูอะไรอีก ค่า FPS ค่า FPS คืออะไร ค่า FPS ก็คือความ smooth ของภาพ ยิ่งค่าสูงๆ ความ smooth ก็ยิ่งมากนะครับ แล้วก็ค่า lux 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 หมายถึงว่าการรับแสงของตัวกล้อง ลัก1ลักเนี่ยมีค่าเท่ากับเทียน1เล่ม ยิ่งค่าลักต่ำๆเนี่ย จะหมายถึงว่าที่ไหนที่มันมืดมากๆมีแสงน้อยก็ยังมีภาพ การบันทึกภาพนะครับในขนาด HD นะครับ ก็ผมจะแนะนำอย่างนี้ ถ้าเป็นบ้านธรรมดาเนี่ยการบันทึกภาพโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1-7 วัน นะครับถ้าเป็น SME ก็จะเป็นที่ 7-15 วัน แต่ถ้าเป็นองค์กรขนาดใหญ่หรือโรงแรมก็จะเป็นประมาณ 1-30 วันนะครับอันนี้คือ ที่ส่วนใหญ่ที่เขาใช้การบันทึกนะครับ ระบบของตัวกล้อง ที่ใช้ในการบันทึกภาพเนี่ยก็ต้องเป็นระบบที่เป็นเขาเรียกว่า H265 นะครับเพราะ H265 จะมีระบบในการบีบอัดไฟล์ที่เล็กลงดีกว่าระบบ H264 นะครับขั้นต่ำเนี่ยให้ดูว่าเป็น H265 หรือเปล่า นะครับในการเลือกซื้อสินค้าหรือเลือกนำมาใช้งานนะครับผม แล้วก็ หลังจากเรื่องกล้องแล้วเนี่ย เซ็นเซอร์ของเลนนะฮะจะมี3ประเภทก็คือ1/4 นิ้ว1/3 นิ้วแล้วก็1/2.7 นิ้วนะครับ หมาย1/4 นิ้วเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเราเห็นภาพ ความกว้างของเลนนะครับก็คือ ถ้าตัวเลขยิ่งน้อยเนี่ยมันก็จะเห็นมุมกว้างขึ้นนะครับเราทราบถึงเซ็นเซอร์แล้วเราก็ต้องมาดูเรื่องของระยะของเลนระยะของเลนเนี่ยหน่วยเป็นมิลลิเมตรจะมีตั้งแต่ 2.7 มิลไปจนถึง 16 มิลนะครับ ระยะ 2.7 ถึง 4 มิลเนี่ย จะเห็นภาพในวงกว้างแต่ถ้าเป็น 16 มิลเนี่ยจะ เห็นในทางเดินยาวๆระยะของเลนเนี่ยจะดูในเรื่องของวัดความลึกของภาพนะครับตัวอย่างเช่น กล้องแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่ากล้องโดมเนิยมติดใน ห้องหรือว่าในลิฟต์เพราะว่าจะเห็นเป็นมุมกว้างเลนส่วนใหญ่ที่จะทำก็คือที่เขาใช้เนี่ยเลนตรงนี้ฮะก็ส่วนใหญ่จะเป็น 2.7 ไม่ก็ 4 ส่วนใหญ่ผมแนะว่าให้ดูเป็น 2.7 เพราะจะมีความกว้างเยอะจะเห็นภาพได้ทั้งห้อง นะครับ ต่อมา นี่ครับ คือกล้อง bullet ส่วนใหญ่นิยมติดนอกอาคาร เลนที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็น 4 มิล หรือ 16 มิลนะครับเพราะว่าจะเห็นเป็นทางเดินนิยมติดที่เน้นทางเดิน มองทางเดิน ในหอพัก นะครับหรือว่าที่จอดรถที่จะมีระยะทางมองเห็นลึกๆนิยมจะติดเป็นกล้อง bullet อันนี้ ติดภายนอกอาคารนะครับ แบบนี้เพราะว่า วัสดุที่ทำเนี่ย จะคงทนทนแดดทนฝนนะครับ และสิ่งสำคัญในการเลือกดูกล้องเนี่ยอย่าลืมดูค่า IP หรือมาตรฐาน กันฝุ่นกันน้ำนะครับให้แนะนำว่า ให้เลือกซื้อที่เป็น IP66 ขึ้นไป นะครับณปัจจุบันเนี่ยบางแบรนด์ก็จะมีถึง 67 นะครับแต่กล้องพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ว่า IP67 จริงหรือ 68 จริง เอาไปแช่น้ำเอาไปโดนฝนหนักๆอันนี้ก็เสีย เพราะว่าเขากันได้แค่ระดับหนึ่งไม่ได้ว่ากันน้ำท่วมถ้ากันน้ำท่วมหรือใช้ใต้น้ำเนี่ยก็จะต้องเป็นอีกมาตรฐานหนึ่งเรื่องกล้องอนาล็อกหลักการดูเบื้องต้นก็ดูประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ กล้องอนาล็อกเนี่ยไม่ใช่ว่า เราซื้อกล้องมาแล้วใช้งานได้เลย นะครับเราต้องมีตัวบันทึกภาพ ตัวบันทึกภาพเนี่ยเขาจะเรียกว่า DVR นะครับ Digital Video Record นะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้ นี่ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆ เห็นที่เสียบเยอะๆไหมฮะตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า จำนวน Channel หรือจำนวนกล้องที่สามารถรับได้ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 16 Channel ก็คือกล้อง รับกล้องได้สูงสุด 16 ตัวนะครับตัว DVR เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ 4 ตัว 8 ตัว 16 ตัว 32 ตัว แล้วก็ 64 ตัว นะครับขึ้นอยู่กับจำนวนกล้องที่เราใช้งานนะครับ ตัว DVR ก็จะมีสาย VGA ในการออก เข้ามอนิเตอร์ สาย HDMI นะครับพอร์ต LAN เพื่อดูผ่านมือถือได้ ตัว DVR ไม่ได้เป็นแค่เพียงการบันทึกภาพนะครับแต่ตัว DVR เนี่ยบางแต่ละยี่ห้อเนี่ยสามารถมีลูกเล่นมีการจับความเคลื่อนไหว การขีดเส้น ใครเดินก้าวผ่าน เส้นและมีการแจ้งเตือน หรือว่าแจ้งเตือนผ่านอีเมล มันมีลูกเล่นได้หลาย ๆ อย่างนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นของตัว Analog นะครับสายต่อนะครับของกล้อง Analog เนี่ยจะเป็นสายอยู่เขาจะมีให้มา 2 เส้น จากตัวกล้องนะครับ ก็คือเส้นหนึ่งเป็นสายอะแดปเตอร์ไว้เสียบปลั๊ก อีกเส้นหนึ่งก็คือสายเสียบสาย coaxial เพื่อให้กล้องบันทึกภาพ แต่ทั้งนี้ บางที่นะครับเขาก็ไม่ได้เดินสาย coaxial หรือสายทีวีเขาเดินสายแลนแทน แล้วก็มาเชื่อมต่อกับ หัวตรงนี้ ซึ่งเราสามารถเชื่อมต่อกันได้โดยใช้อุปกรณ์เสริมก็คือบาลัน นี่ เขาเรียกบาลัน บาลันคืออะไรบาลันมีหน้าที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนสายสัญญาณ นะครับด้านนี้ เราใส่สายแลนนะครับ ก็คือ 2 สาย ใส่ด้านนี้แล้วด้านนี้เสียบกับ หัว ของ กล้อง เสียบเข้าไป นะครับ เมื่อเสียบแล้วอ่ะ บาลันเวลาเราซื้อมาเขาจะให้เป็นคู่อีกด้านหนึ่งก็ไปต่อที่ตัว DVR หรือเครื่องบันทึกภาพนะครับเราก็จะใช้งานได้ นะครับผม ต่อมาผมจะพูดเรื่องของกล้อง IP กล้อง IP เนี่ยหลักการดู จะเหมือนกับ Analog นะครับแต่สิ่งที่แตกต่างระหว่างกล้อง Analog และกล้อง IP คือความคมชัดของภาพ ถึงแม้ตัวกล้องที่ 2 ล้านพิกเซลเท่ากัน แต่ความคมชัดของภาพจะแตกต่างกันนะครับเนื่องจากการส่งสัญญาณภาพ ของ สาย coaxium กับสายแลนเนี่ยสายแลนจะมีประสิทธิภาพในการส่งสัญญาณที่ดีกว่า นะครับตัวบันทึกภาพนะครับของกล้อง IP ก็จะเรียกว่า NVR หรือ Network Video Recording นะครับตัวนี้เนี่ยจะมีลูกเล่นมากกว่า DVR อย่างเช่นการจับการเคลื่อนไหวการจับสิ่งของการสแกนใบหน้าการนับคนเข้าคนออกการทำ เขาเรียกว่า white list กับ black list นะครับแล้วก็การแจ้งเตือนผ่าน LINE การแจ้งเตือนผ่าน mobile การแจ้งเตือนผ่านอีเมล ตัวนี้เนี่ยกล้อง IP จะมีลูกเล่นได้มากกว่านะครับ เนื่องจากเราใช้ network ในการเชื่อมต่อในการ ตั้งค่า ตัวนี้จะมีดีมันเป็นเทคโนโลยีใหม่กว่ากล้องแอนะล็อกนะครับและตอนนี้ส่วนใหญ่ก็นิยมใช้ ก็ค่อนข้างแพร่หลายเหมือนกันนะครับแต่ราคาเนี่ยอาจจะสูงกว่ากล้องแอนะล็อกไม่มากนัก นะครับแต่ถ้าเรื่องของคุณภาพเนี่ย ด้วยเทคโนโลยีณปัจจุบันกล้อง IP สามารถ support องค์กรขนาดใหญ่ได้ดีกว่ากล้องแอนะล็อกทั่วๆไปนะครับ ผมจะขอสรุป นะครับว่ากล้อง IP กับกล้องอนาล็อกอันไหนดีกว่ากัน2อย่างนี้เนี่ยมีข้อดีและข้อเสียที่ต่างกันเช่น การติดตั้งการเดินสาย เนี่ย ถ้าปกติแล้วคุณมีกล้องอนาล็อกอยู่แล้วจะเปลี่ยนเป็นกล้อง IP เนี่ย จะค่อนข้างลำบาก นะครับหรือถ้ายังไม่ติดตั้ง ยังไม่มีกล้องวงจรปิดเลยถ้าจะติดตั้งก็แนะนำให้ติดตั้งกล้อง IP แทนเพราะภาพจะคมชัดกว่านะครับ 2. ราคาเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่ อาจจะต่างกันอยู่ที่ 500 ถึง 1,000 บาทต่อ 1 ตัว แต่ทั้งนี้เนี่ย อาจจะดูเยอะ แต่ความคุ้มค่าในระยะยาวกล้อง IP สามารถไปต่อได้มากกว่า และมีลูกเล่นได้มากกว่า นะครับ ความสะดวก ความเสถียรในการติดตั้งหรือดูผ่านแอปพลิเคชัน อันนี้ก็จะเป็นข้อสรุปหลักๆนะฮะว่าการเลือกซื้อหรือเลือกใช้งานเนี่ย ว่าเป็นอย่างไรในการเลือกเบื้องต้นนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ